เสียงเห่าดังสนั่นภายในห้องพิจารณาคดี เหมือนระฆังแห่งคำสาปที่ใครบางคนเคยฝังไว้ในอดีต โฮงโฮงโฮง เจ้าหมาสีน้ำตาลขนสั้นตัวนั้นไม่ยอมหยุด มันเห่าใส่ชายคนหนึ่งซ้ำๆราวกับมองเห็นบางสิ่งที่คนธรรมดาไม่เห็น ผู้พิพากษาขมวดคิ้วหันไปมองเจ้าหน้าที่ แต่ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะข้างๆหมาตัวนั้น มีเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนก้มหน้ามือกำแน่นนิ้วเล็กๆสั่นระริก อยู่ดีๆเธอก็เงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำแล้วชี้นิ้วไปยังชายคนนั้นนิ้วเดียวนิ้วเดียวที่เปลี่ยนทั้งห้องให้กลายเป็นสุสานแห่งความเงียบ ผู้พิพากษานิ่งไปเกือบนาที ก่อนจะพูดช้าๆเธอชี้ใคร เด็กหญิงตอบเสียงเบาแต่ดังก้องในห้องศาล เขาเป็นคนฆ่าแม่หนูค่ะ สิบปีก่อน บ้านไม้ยกพื้นหลังเก่าในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรถูกฝนซัดซ่าในยามค่ำแสงไฟในบ้านวูบวาบเหมือนจะดับเสียงหมาหอนยาวจากท้ายซอยลอยตามลมเข้ามา แม่จ๋าหนูกลัว เสียงเด็กหญิงวัยสามขวบดังขึ้นจากมุมห้อง หญิงสาวคนหนึ่งผมยาวสยายนุ่งผ้าถุงเก่าๆวิ่งเข้ามากอดลูก ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ปิดหน้าต่างก่อน ฝนเทลงหนักขึ้นไฟดับสนิท ทั้งบ้านมืดสนิทมีเพียงแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างที่ส่องให้เห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ตรงรั้ว หญิงสาวชะงักนิ่งฟัง เสียงฝีเท้าใครบางคนเดินบนพื้นเปียก ประตูหน้าบ้านเปิดช้าๆเสียงบานไม้เก่าครวญคราง เงาร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาในความมืด แกมาทำไมเธอร้อง อย่าทำให้มันยากเลยยอนเสียงชายคนนั้นนุ่มนวลแต่แฝงความเย็นเยียบ ฉันแค่มาเอาสิ่งที่ควรเป็นของฉันคืน ไม่มีอะไรเป็นของแกอีกแล้ว เสียงลมหายใจดังชัดในความมืด เด็กหญิงสะอื้นอยู่ในอ้อมกอดแม่ชายคนนั้นหยิบบางสิ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อเชือกเส้นหนึ่ง แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นดวงตาเขาเย็นชา ว่างเปล่า งั้นก็ไม่ต้องให้ใครได้มันเลย เสียงร้องไห้เสียงต่อสู้เสียงเงียบ เมื่อสายฝนหยุดตก ชาวบ้านมาเจอศพของหญิงสาวในเช้าวันรุ่งขึ้นแขวนคอตัวเองกับขื่อบ้าน ลูกน้อยหลับสนิทอยู่ข้างๆหมาตัวหนึ่งเฝ้าอยู่ที่เท้าเตียง ชื่อมันคือโชค ตำรวจสรุปสั้นๆฆ่าตัวตายเพราะเครียดจากหนี้สินและเลี้ยงลูกคนเดียว คดีถูกปิดภายในสัปดาห์ ไม่มีใครถามอีกเลยว่า ทำไมไม่มีเก้าอี้ใต้เท้า ทำไมเชือกผูกแน่นแบบที่ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่น่าผูกเองได้ หรือทำไมหมาถึงไม่ยอมออกจากบ้านอีกเลย ปัจจุบัน ชลิตาสีทองอายุสิบสามปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านดอนตรอ อัยการชายวัยห้าสิบต้นๆอ่านเอกสารหน้าศาล วันนี้เธอมาในฐานะพยานไม่ใช่จำเลยไม่ต้องกลัวนะลูก เด็กหญิงในชุดนักเรียนสะพายเป้ใบเก่าก้มหน้า แต่ไม่ยอมปล่อยมือจากปลอกคอของโชคหมาคู่ใจที่นั่งข้างเก้าอี้พยาน ลูกจำอะไรได้จากคืนนั้นบ้าง เธอส่ายหน้าเบาๆหนูจำไม่ได้ค่ะแต่ฝันเห็นมันทุกปี เห็นอะไรในฝันผู้พิพากษาถามเสียงนุ่ม เห็นแม่ร้องไห้แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งจับแขนแม่ไว้แน่นมากแม่ขอให้เขาปล่อยแต่เขาไม่ปล่อย โชคเงยหน้าขึ้นเห่าดังอีกครั้ง คราวนี้เห่าไปยังชายวัยกลางคนที่นั่งเงียบอยู่มุมศาล เขาคือนายอานนท์ธาดารัตน์อดีตผู้จัดการบริษัทส่งออกไม้แห่งหนึ่ง สีหน้าเขานิ่งสนิท เหมือนซ่อนอะไรไว้หลังดวงตาเรียบเฉย มานี่เกี่ยวอะไรด้วยทนายฝ่ายจำเลยถามขึ้นเสียงแข็ง มันแค่หมาแก่ๆที่ถูกฝึกมาเห่าใส่คนก็ได้ อัยการหันไปมองชลิตา ลูกบอกเราสิทำไมหนูถึงมั่นใจว่าลุงคนนี้เป็นคนทำ เด็กหญิงเงียบไปครู่ เธอเปิดกระเป๋าหยิบสมุดเล่มหนึ่งออกมาสมุดเก่าปกแข็งสีซีด นี่เป็นสมุดของแม่ยายเพิ่งให้หนูเมื่อเดือนก่อน แม่เขียนทุกอย่างไว้หมดรวมถึงชื่อของคนที่เคยขู่แม่และความลับของบริษัท ศาลเงียบกริบ ผู้พิพากษาพยักหน้า อ่านให้ศาลฟังทีละหน้า เด็กหญิงเปิดสมุดหน้าแล้วหน้าเล่า ทุกประโยคเหมือนรอยเลือดที่เขียนด้วยน้ำตา ถ้าเขารู้ว่าฉันกำลังจะเปิดโปงเขาจะไม่ปล่อยฉันไว้แน่ เขาพูดว่าถ้าแกพูดแกกับลูกจะไม่มีที่ยืน วันนี้ฉันเห็นรถเขาอยู่หน้าบ้านทั้งที่เขาบอกว่าจะไปต่างประเทศ เสียงอ่านของเด็กหญิงเบาแต่แรงกว่าค้อนศาลพันอัน ทุกคำเหมือนค้อนที่ทุบลงบนหลังชายในมุมห้อง โชคเห่าอีกครั้งดังยิ่งกว่าทุกครั้ง ผู้พิพากษาเงยหน้าขึ้น นายอานนท์ท่านมีอะไรจะพูดไหม ชายคนนั้นไม่ตอบ แต่ริมฝีปากเขาสั่นน้อยๆเขาหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดเหงื่อ มองสบตากับเด็กหญิงแวบเดียวแล้วหลบตา ไม่มีใครรู้ว่า ในห้วงความเงียบของศาล เสียงหัวใจของใครบางคนกำลังสั่นระรัว เจ้าหน้าที่ศาลส่งเสียงกระซิบกันเบาๆกลิ่นอายบางอย่างในห้องพิจารณาเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนเงาของความจริงที่เคยหลบซ่อนอยู่ในซอกหลืบความทรงจำกำลังค่อยๆเปิดเผยตัวออกมา ท่านผู้พิพากษา อัยการเอ่ยอีกครั้งเราขอให้เลื่อนเข้าสู่การตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมในคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใหม่อีกครั้งจากข้อมูลในสมุดบันทึกนี้และพฤติกรรมของจำเลยในห้วงเวลานั้น ผู้พิพากษาวางปากกาอย่างช้าๆมองหน้าชลิตาและหมาโชคที่นั่งเงียบแต่ตาไม่กระพริบ ก่อนจะพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่ศาลรับสมุดไปตรวจสอบ คำร้องเป็นที่รับฟังศาลจะออกหมายค้นบ้านพักเก่าของจำเลยและสั่งตรวจสอบทะเบียนการเดินทางย้อนหลังรวมถึงบัญชีบริษัทที่ถูกอ้างถึงในบันทึก เสียงกดแป้นพิมพ์ของเจ้าหน้าที่ศาลเริ่มทำงาน ทนายจำเลยรีบลุกขึ้นทันที คัดค้านครับท่านไม่มีหลักฐานเชิงกายภาพว่าลูกความของผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนั้นแม้สมุดเล่มนี้จะมีเนื้อหาน่าสงสัยแต่ก็อาจเขียนขึ้นในภาวะเครียดของผู้เสียชีวิตได้ ผู้พิพากษาหันมองชายคนนั้นด้วยสายตาแข็งขึ้นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้กลางคืนแล้วเช้าขึ้นมากลายเป็นศพแต่บางครั้งหมาตัวหนึ่งที่เฝ้าอยู่หน้าศพอาจพูดความจริงได้มากกว่าคำให้การที่ถูกเขียนโดยทนาย เสียงฮือฮาเบาๆดังกระจายออกมา ในมุมห้อง อานนท์เริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง เขาหยิบขวดยาเล็กๆออกมาจากกระเป๋า มือสั่นจนทำหล่นบนพื้น โชคลุกขึ้นทันที ขนที่หลังลุกชัน ดวงตาเต็มไปด้วยแววข่มขู่ มันเห่าเสียงต่ำช้าๆราวกับจะเตือน ชลิตาไม่พูดอะไร แต่จับปลอกคอแน่นขึ้น ดวงตาของเธอไม่ใช่ดวงตาเด็กอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยคำถามที่เธออั้นมาทั้งชีวิต ทำไมแม่ต้องตาย ทำไมใครๆถึงเงียบ ทำไมตำรวจถึงไม่ค้นบ้าน ทำไมเขาถึงยังนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีคำไหนที่เธอพูดออกมา เพราะโชคพูดแทนหมดแล้วด้วยเสียงเห่าที่แหลมแทงใจ สามวันถัดมา เจ้าหน้าที่บุกค้นบ้านไม้สองชั้นในย่านลาดกระบัง บ้านเงียบฝุ่นจับจนเหมือนหยุดเวลาไว้ตั้งแต่สิบปีก่อน ห้องใต้หลังคาถูกล็อกแน่น จนต้องใช้ชะแลงงัด ภายในมีลังไม้เก่าๆซ้อนกัน และในกล่องหนึ่งนั้นคือสมุดจดบัญชีบริษัทพร้อมรายการเบิกถอนเงินที่ไม่ผ่านระบบ ชื่อผู้รับเงินทุกครั้งมีลายเซ็นของอานนท์ ธาดารัตน์ นอกจากนี้ ยังมีโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่า แบตเตอรี่บวม และเมื่อตรวจสอบแล้วพบข้อความที่ถูกลบทิ้งแต่กู้คืนได้ ข้อความที่ส่งจากเบอร์ของอรทัยไปหาบุคคลนิรนามใจความว่า เขาขู่ฉันอีกแล้วฉันกลัวมากกลัวว่าลูกจะเป็นอะไร ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฝากบอกลูกว่าฉันรักหนูที่สุด ภาพถ่ายจากโทรศัพท์เครื่องนั้นยังเก็บไว้ได้บางส่วน หนึ่งในนั้นคือภาพอานนท์อยู่หน้าบ้านในคืนก่อนเกิดเหตุ ยืนมองขึ้นไปยังหน้าต่างชั้นสอง แสงไฟภายในเผยให้เห็นเงาของผู้หญิงกำลังกอดเด็กไว้แน่น การไต่สวนใหม่เริ่มต้นอีกครั้งภายใต้การนำของทีมอัยการพิเศษ พยานใหม่เริ่มออกมามากขึ้น อดีตลูกน้องบริษัทที่ถูกไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม หญิงสาวที่เคยถูกลวนลามแต่ไม่กล้าแจ้งความ คนขับรถที่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันผ่านโทรศัพท์โดยบังเอิญ สิ่งที่เคยเงียบกลับเปล่งเสียงขึ้นทีละคน ขณะที่ศาลเริ่มเปิดแผ่นบันทึกเสียงจากมือถือที่กู้คืนมาได้ เสียงของผู้หญิงร้องไห้ เสียงกรีดร้อง เสียงชายพูดด้วยน้ำเสียงต่ำแหบว่า ถ้าแกพูดแกกับลูกจะไม่มีวันได้ลืมตาอีก ผู้พิพากษานั่งฟังเงียบๆก่อนจะปิดเสียง ถอนหายใจยาว ศาลจะไม่เงียบอีกต่อไป ในวันอ่านคำพิพากษาครั้งสุดท้าย ชลิตานั่งอยู่ข้างโชค เธอไม่ได้กลัวอีกแล้ว ดวงตาเธอสงบนิ่งเหมือนแม่ของเธอยืนอยู่ข้างหลัง เมื่อคำพิพากษาดังขึ้นว่าจำคุกตลอดชีวิต อานนท์ก้มหน้าร้องไห้ ไม่มีเสียงจากเขาอีก ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีแผนซ่อนศพ ไม่มีคำโกหก โชคเห่าเบาๆครั้งสุดท้าย แล้วเงียบไป ไม่มีใครเห็นมันอีกเลยหลังวันนั้น เหมือนมันมาเพียงเพื่อส่งมอบความจริง แต่ในหัวใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง เสียงเห่านั้น ยังดังก้องทุกคืน เสียงที่แม่ฝากไว้ให้ลูกได้ยินเสมอ ฝนโปรยปรายลงมาบนหลังคาศาลากลางจังหวัดในเย็นวันหนึ่ง กลิ่นดินเปียกชื้นคลุ้งไปทั่วลาน เด็กหญิงชลิตาเดินกางร่มผืนเก่ายืนมองฟ้าอย่างเงียบงัน เสื้อกันฝนสีชมพูซีดบ่งบอกถึงความผูกพันบางอย่างที่ไม่มีวันจางหาย เธอไม่ได้กลับบ้านยายในวันนั้น แต่เดินตรงไปยังบ้านไม้หลังเก่าบ้านที่แม่ของเธอเคยอาศัยอยู่ มันปิดตายมานานหลายปี แผ่นไม้ผุพังแต่ต้นพุดขาวหน้าบ้านยังออกดอกสม่ำเสมอ เธอปลดแม่กุญแจขึ้นสนิมที่เจ้าหน้าที่ส่งคืนมา เปิดประตูเข้าไปช้าๆ กลิ่นเก่าในบ้านพุ่งเข้าจมูกทันทีกลิ่นผสมระหว่างฝุ่นไม้เก่าหนังสือและความทรงจำชลิตาเดินผ่านห้องรับแขก ผ่านหมอนเก่าๆที่โชคเคยนอน หยุดอยู่ตรงใต้ขื่อที่แม่เคยถูกพบเป็นศพ เธอเงยหน้ามอง ตรงนั้นไม่มีเชือกอีกแล้ว มีเพียงเงาเงียบของสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เธอค่อยๆนั่งลงกับพื้น หยิบสมุดบันทึกของแม่ออกมา ลูบมันด้วยนิ้วมือเล็กๆอย่างเบามือที่สุด และพูดเบาๆราวกระซิบ แม่ความจริงออกมาแล้วนะ ในความเงียบลมพัดผ่านหน้าต่าง หน้ากระดาษแผ่นหนึ่งพลิกไปเอง เป็นหน้าที่แม่เขียนไว้เพียงประโยคเดียว ถ้าใครอ่านถึงตรงนี้แสดงว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ น้ำตาของชลิตาหยดลงบนข้อความนั้น เธอหลับตาและยิ้มครั้งแรกในรอบสิบปี หนึ่งเดือนต่อมา ข่าวการพิจารณาคดีหมาเห่าในศาลกลายเป็นไวรัล รายการข่าวทุกช่องสัมภาษณ์อัยการนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ บางคนไม่เชื่อ บางคนพูดว่ามันบังเอิญ แต่สิ่งที่ใครๆไม่อาจปฏิเสธได้คือ ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมโชคถึงกลับมา ทำไมมันจึงเห่าใส่อานนท์เพียงคนเดียว และทำไมหลังจากคดีปิดมันจึงหายไปเหมือนละลายไปในสายฝน ชลิตาเลือกไม่ให้สัมภาษณ์ เธอกลับไปใช้ชีวิตอย่างเด็กปกติในโรงเรียนชนบท แต่ทุกคืนก่อนนอน เธอจะเปิดสมุดของแม่อ่านหน้าเดิมซ้ำๆและเขียนเพิ่มลงไปเองในหน้าถัดๆไป หนูยังอยู่และหนูจะโตเป็นผู้หญิงเข้มแข็งเหมือนแม่ให้ได้ บางคืนเธอได้ยินเสียงเห่าเบาๆนอกหน้าต่าง ไม่ใช่เสียงรบกวน แต่เป็นเสียงที่ทำให้เธอยิ้มอย่างอบอุ่น เพราะรู้ว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ยังมีบางเสียง ที่พูดแทนความรักแท้แทนความยุติธรรมแทนเสียงของคนที่ไม่มีใครฟัง เสียงนั้น ยังคงเฝ้าดูเธออยู่เสมอ ฤดูฝนผ่านพ้นไป สายลมหนาวเริ่มพัดมาแตะใบหน้าเด็กหญิงในยามเช้า ชลิตาโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าเริ่มมีเค้าของแม่ในวัยสาว เธอเรียนเก่งขึ้นพูดน้อยลงแต่มีประกายในตาเหมือนคนที่เคยล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ด้วยมือของตัวเอง โรงเรียนบ้านดอนตรอจัดกิจกรรมวันเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูประจำชั้นเดินเข้าไปในบ้านไม้หลังเดิมที่ได้รับการซ่อมแซมเล็กน้อย พวกเขาแปลกใจบ้านที่เคยเงียบเหงากลับอบอุ่นอย่างประหลาด มีกระถางต้นไม้เล็กๆหน้าเรือน มีหนังสือวางเรียงอย่างเป็นระเบียบบนชั้น และภาพถ่ายกรอบไม้ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยิ้มอย่างอ่อนโยน นี่แม่หนูเหรอจ๊ะ ครูถามเบาๆ ชลิตายิ้ม ค่ะหนูอยากให้ครูรู้จักแม่ ครูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูด เธอเข้มแข็งมากนะลูก เด็กหญิงพยักหน้า เพราะแม่อยู่กับหนูเสมอแม้แต่ตอนที่ไม่มีใครเชื่อ ครูมองไปรอบบ้านพลางถอนหายใจเบาๆ ความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือพื้นที่ของความจริงที่เด็กหญิงคนหนึ่งปกป้องไว้สุดชีวิต หนึ่งปีต่อมา ชื่อของชลิตาถูกเสนอเข้ารับทุนการศึกษาเด็กดีเด่น เธอเดินทางเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกในชีวิต ทุกอย่างดูใหญ่โตและแปลกตา แต่เธอไม่ได้หวั่น เพราะหัวใจเธอหนักแน่นยิ่งกว่าตึกระฟ้าที่ล้อมรอบตัว หลังงานรับทุน นักข่าวคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเธอที่หน้าหอประชุม หนูชลิตา ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเรื่องคดีเมื่อสองปีก่อน ชลิตาหยุด ยิ้มอย่างนุ่มนวลแล้วพูดว่า เรื่องนั้นไม่ใช่ของหนูคนเดียวค่ะ เป็นเรื่องของแม่ของหมาของความเงียบที่ทุกคนช่วยกันเปิดให้ได้ยินอีกครั้ง นักข่าวเงียบไป เด็กหญิงคนนี้ไม่ได้ตอบแบบเหยื่อที่เคยเจ็บ เธอตอบแบบนักสู้ที่ยืนบนบาดแผลและไม่ยอมให้ใครเหยียบมันอีก เมื่อเธอกลับถึงบ้าน มีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ในตู้จดหมายเก่าๆ ซองสีน้ำตาลไม่มีผู้ส่ง ชลิตาเปิดอ่าน ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว ลูกโตแล้ว แม่ดีใจ น้ำตาเธอไหลทันทีโดยไม่ต้องคิด ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าใครส่ง แต่เพราะเธอรู้ดีบางข้อความ ไม่ต้องผ่านที่ทำการไปรษณีย์ แค่ผ่านหัวใจ คืนวันนั้น เธอฝันเห็นแม่อีกครั้ง แม่ไม่ได้ร้องไห้ แต่ยืนอยู่ใต้ต้นพุดขาวหน้าเรือน ยิ้มและโบกมือเบาๆ ข้างๆแม่มีโชคนั่งนิ่งๆหันหน้ามาทางเธอ แสงเช้าอ่อนๆส่องลอดหน้าต่าง เสียงนกร้องแทนเสียงเห่าในความทรงจำ และหัวใจเด็กหญิงที่เคยสั่นไหว กลับเต้นอย่างมั่นคงเป็นครั้งแรกในชีวิต เช้าวันอาทิตย์เงียบสงบ หมอกบางคลุมต้นพุดขาวหน้าบ้านไม้ ชลิตาตื่นแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันและหยิบสมุดบันทึกของแม่ขึ้นมา เธอเขียนลงไปอีกหน้าข้างข้อความเดิมที่แม่ทิ้งไว้ หนูยังอยู่และหนูจะปกป้องคนที่ไม่มีเสียงให้ได้เหมือนแม่ หลังจากเหตุการณ์คดีนั้นชลิตาเริ่มสนใจการอ่านกฎหมาย เธอขอยืมหนังสือจากครูและบางครั้งนั่งฟังวิทยุรายการศาลสั้นๆผ่านโทรศัพท์เครื่องเก่า เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะพาไปถึงไหน แต่ในใจเธอมีเป้าหมายแน่นชัดเจนทำให้ความจริงกล้าพูดได้อีกครั้ง หลายเดือนต่อมา ในตำบลเดียวกันมีคดีชายชราถูกยึดที่โดยไม่เป็นธรรม เจ้าหน้าที่เทศบาลหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือ ครอบครัวชายชรากลัวไม่กล้าเอาเรื่องเพราะคู่กรณีเป็นลูกอดีตนักการเมืองท้องถิ่น ข่าวไม่ดัง ไม่มีใครฟัง แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งเขียนจดหมายร้องเรียนด้วยลายมือของตัวเอง เธอแนบเอกสารสืบหาข้อมูลจากห้องสมุดเล็กๆและส่งไปรษณีย์ไปยังศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งเดือนผ่านไป เจ้าหน้าที่จากส่วนกลางลงพื้นที่ การยึดที่ถูกระงับ ที่ดินชายชราคืนมาได้ ไม่มีใครรู้ว่าใครช่วย นอกจากชายชราที่ได้รับจดหมายนิรนามแนบคำเดียวว่า โชคช่วย เสียงของคนตัวเล็กๆเริ่มกังวานในตำบล ชลิตาไม่เคยประกาศตัว ไม่ขึ้นเวทีไม่ถ่ายรูป แต่ทุกคนเริ่มรู้จักเด็กหญิงที่หมาพาไปสู่ความยุติธรรม บางวันเด็กๆในโรงเรียนจะมากระซิบกับเธอ พี่มุกครูตีเพื่อนเพราะทำสมุดหายค่ะทั้งที่เขาไม่ได้ทำ พี่มุกลุงข้างบ้านหนูโดนหลอกให้เซ็นเอกสาร เธอไม่พูดอะไรมาก แค่จดสอบถามวางแผนแล้วเขียน เส้นทางของเธอเริ่มชัด ไม่ใช่การแก้แค้นไม่ใช่แค่การระลึกถึง แต่คือการเป็นเสียงให้กับคนที่ไม่มีใครฟัง ในคืนเงียบๆคืนหนึ่ง ขณะเธอกำลังเก็บสมุดแสงเทียนบนโต๊ะริบหรี่ ลมพัดหน้าต่างเปิดออกช้าๆมีเสียงบางอย่างคล้ายหอบลมหายใจของหมา ตามด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่า เธอลุกขึ้นหันไปทางบันไดบ้าน ไม่มีใคร แต่เธอยิ้ม เพราะรู้ว่าใคร มา เธอพูดเบาๆโดยไม่หันไปมอง คืนนี้ฝนจะตกแม่คงให้โชคกลับมาดูแลหนูอีกครั้งใช่ไหม ไฟวูบเล็กน้อย แสงเทียนดับไป แต่ในความมืดเธอไม่กลัวเลย เพราะรู้ว่าเสียงเห่านั้น ไม่ใช่เสียงเตือนภัย แต่เป็นเสียงแห่งคำสัญญา เสียงที่ไม่เคยหายไป แม้ในความเงียบของโลกใบนี้ ฤดูหนาวมาเยือนอีกครั้ง อากาศยามเช้าบนยอดเขาทางเหนือของชุมพรเย็นจัดจนปลายจมูกแดง ต้นไม้เปลือยใบสายหมอกลอยต่ำคล้ายจะกลืนกลบหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาชลิตานั่งรถโดยสารเก่าขององค์การบริหารส่วนตำบลเดินทางไปเยี่ยมนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล วันนี้เธออายุครบสิบเจ็ด ปี กลายเป็นอาสาสมัครนักเรียนยุติธรรมตามโครงการเล็กๆที่เริ่มขึ้นหลังคดีของเธอเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีตำแหน่งไม่มีเงินเดือน แต่มีความหวังมีเป้าหมาย และยังมีสมุดของแม่ติดตัวเสมอ พี่มุกครูไม่ยอมให้เพื่อนหนูเรียนต่อค่ะเพราะแม่เขาไม่มีทะเบียนบ้าน เด็กหญิงคนหนึ่งในโรงเรียนเล็กๆวิ่งมาจับชายเสื้อของชลิตาไว้แน่น ตาแดงๆเพราะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ชลิตาหยุดย่อตัวลง เธอมองเด็กคนนั้นด้วยสายตาอ่อนโยนเหมือนที่แม่เคยมองเธอในวันที่ฝนตก พาไปเจอแม่เขาได้ไหมลูก เด็กพยักหน้าและวิ่งนำไปทางบ้านหลังเล็กๆบนเชิงเขา บ้านที่ดูเหมือนจะพังลงได้ทุกเมื่อ หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งทอผ้าอยู่ใต้ถุนเธอเงยหน้าขึ้นทันทีเมื่อเห็นแขกแปลกหน้า แต่เมื่อสบตากับชลิตาแววระแวงในแววตาเธอก็แปรเปลี่ยนเป็นความสงสัยและความหวังบางอย่างที่เธอเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร สวัสดีค่ะดิฉันมาจากโครงการนักเรียนยุติธรรมหนูขอคุยด้วยสักครู่ได้ไหมคะ หญิงคนนั้นพยักหน้า เสียงทอผ้าหยุดลงทันที สองชั่วโมงต่อมา เอกสารต่างๆถูกถ่ายรูปเก็บไว้ เรื่องราวของแม่ที่ถูกไล่ออกจากทะเบียนบ้านเพราะสามีเก่าเผาเอกสารหาย ลูกไม่มีสิทธิ์เข้าเรียน โรงเรียนไม่มีอำนาจช่วยเหลือ เราจะเขียนจดหมายถึงสำนักงานทะเบียนอำเภอค่ะขอให้ตรวจสอบสำเนาทะเบียนกลางบางครั้งสิ่งที่หายไม่ได้หายไปจริงๆแค่ไม่มีใครพยายามหา หญิงคนนั้นน้ำตาคลอ ทำไมหนูถึงทำแบบนี้ให้แม่ลูกเราชลิตายิ้ม หยิบสมุดของแม่ขึ้นมา เปิดหน้าสุดท้าย ว่างเปล่า เธอหยิบปากกาเขียนข้อความสั้นๆบนหน้ากระดาษนั้นให้ดู เราต้องเป็นเสียงของคนที่ไม่มีใครฟังแม่บอกไว้แบบนั้น ค่ำวันนั้น เธอพักในเรือนรับรองเล็กๆของโรงเรียน ไฟในหมู่บ้านดับลงเพราะพายุเข้า ลมเย็นพัดแรงจนบานหน้าต่างสั่นระรัว เธอจุดตะเกียง นั่งเขียนรายงานด้วยลายมือ ในสมุดของแม่ แล้วเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้านุ่มๆจากบนพื้นไม้ ไม่มีใคร แต่เสียงนั้นชัดเจน โชคเธอกระซิบ หมอกหนาเต็มกระจก และบนพื้นฝุ่นเบื้องหน้ามีรอยเท้าสี่เท้าเล็กๆเหมือนใครเดินวนรอบเธอช้าๆเธอหลับตาไม่กลัวไม่ตกใจ มีเพียงรอยยิ้มที่ผุดขึ้นมาช้าๆเหมือนใครบางคนมากระซิบบอกเธอว่า ลูกกำลังทำถูกแล้ว ในห้องทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัด มีแฟ้มเอกสารสีขาวฉบับหนึ่งวางอยู่บนนั้น ปกหน้าเขียนว่า รายงานข้อเท็จจริงคดีเด็กไร้สิทธิการศึกษาโดยชลิตาสีทองนักเรียนยุติธรรม ลายมือเรียบง่ายของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยชี้นิ้วกลางศาลและสั่นโลกทั้งใบ วันนี้เธอไม่ใช่เสียงตะโกน แต่คือเสียงลมหายใจของความยุติธรรม ที่เงียบแต่มั่นคงและไม่มีวันดับ สองปีต่อมา เมืองหลวงคึกคักด้วยแสงสีและเสียงรถที่ไม่เคยหยุด แต่ในห้องสมุดกฎหมายแห่งหนึ่งย่านสามย่าน มีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งเงียบเขียนเอกสารด้วยลายมืออย่างตั้งใจ ข้างกายเธอสมุดเก่าปกแข็งยังอยู่ และปลายปากกาในมือก็ยังเขียนเพื่อคนอื่นเหมือนเช่นเคยชลิตาสีทอง อายุสิบเก้า ปี นักศึกษานิติศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง ผู้สมัครสอบโควต้าเข้าโครงการพิเศษของกระทรวงยุติธรรม เธอไม่ใช่คนเก่งที่สุดในรุ่น แต่เอกสารแนบที่เธอส่งไปด้วย ไม่ใช่แค่เกรด แต่คือบันทึกกว่าเจ็ดคดีที่เธอเคยช่วยเหลือ ทั้งคดีที่ดินคดีสิทธิเด็กคดีผู้หญิงถูกกระทำ ทุกคดีเธอเก็บเอกสารลำดับเหตุการณ์เขียนเป็นสำนวนเอง และแนบเสียงของผู้ไม่มีเสียงไปด้วยทุกครั้ง วันหนึ่งชลิตาได้รับอีเมลจากอาจารย์ประจำวิชา เชิญเข้าพบด่วน ในห้องพักอาจารย์ ชายวัยกลางคนที่เคยเป็นอดีตอัยการในคดีแม่เธอนั่งอยู่ตรงหน้า แต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ในชุดข้าราชการ เขามาในฐานะผู้ก่อตั้งมูลนิธิเสียงแห่งความยุติธรรม หนูยังเก็บสมุดเล่มนั้นไว้อยู่ไหมชลิตาพยักหน้า ยื่นสมุดให้โดยไม่ลังเล เขาเปิดอ่านช้าๆและพูดเบาๆอยากเป็นผู้ช่วยวิจัยเกี่ยวกับสิทธิการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมในกลุ่มเปราะบางไหม เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มจากความสำเร็จ แต่เป็นรอยยิ้มจากความรู้ว่าแม่จะภูมิใจ ปลายปีนั้น เธอเดินทางไปยังด่านชายแดนใต้ พื้นที่สีแดงที่เต็มไปด้วยข่าวฆ่าทิ้งศพ บิดเบือน แต่ภายใต้เงาแห่งความกลัวนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งถือจดหมายเข้ามาหาเธอ พี่ชื่อชลิตาใช่ไหมพ่อผมตายแต่ไม่มีใครสอบสวนเลยครับ ดวงตาเด็กชายแดงก่ำ มือสั่นเล็กน้อยแต่แน่วแน่ ชลิตาหยิบสมุดเล่มใหม่ออกมา และพูดกับเขาอย่างที่แม่เคยพูดกับเธอในฝัน เล่าให้พี่ฟังทุกอย่างนะพี่จะเขียนให้ให้เสียงของพ่อเธอได้ดังอีกครั้ง ยี่สิบปีหลังคดีหมาเห่าในศาล ท่านผู้พิพากษาหญิงชลิตาสีทอง ยืนอ่านคำพิพากษาในห้องพิจารณาศาลเยาวชน น้ำเสียงเธอนุ่มนวลแต่เฉียบขาด สายตาของเธอยังมีแววเดียวกับเด็กหญิงเมื่อวันวาน นิ้วมือที่เคยชี้ความจริงวันนี้ถือค้อนยุติธรรม ใต้โต๊ะผู้พิพากษา มีรูปถ่ายขนาดเล็กใบหนึ่ง รูปหญิงสาวในผ้าถุงยืนยิ้มหน้าบ้านไม้เก่าๆและข้างเธอมีหมาสีน้ำตาลนั่งนิ่งมองกล้องด้วยแววตาอ่อนโยน ไม่มีใครได้ยินเสียงมันอีกแล้ว แต่มันยังอยู่ในทุกคำพิพากษาที่เธออ่าน เพราะเสียงแห่งความยุติธรรม บางครั้งไม่ได้ดังด้วยลำคอ แต่ดังจากหัวใจของคนที่เชื่อ แม้จะต้องรอถึงสิบปี วันหนึ่งระหว่างการพิจารณาคดีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ถูกล่วงละเมิดจากคนในครอบครัว ชลิตานั่งฟังคำให้การของเด็กคนนั้นอย่างเงียบงัน เสียงสะอื้นของเด็กทำให้ห้องศาลทั้งห้องนิ่งไป ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าสบตาเธอ เธอวางปากกาช้าๆมองไปยังผู้ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ในคอกจำเลย เขายิ้มเย้ยหัวเราะในลำคอ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทันใดนั้นเอง ชลิตาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากแฟ้ม ภาพถ่ายขาวดำเก่า ซีดจาง ภาพของเด็กหญิงคนหนึ่ง กำลังชี้นิ้วกลางศาล หมาตัวหนึ่งเห่าอยู่ข้างๆเธอยื่นกระดาษให้จำเลยดู แล้วพูดเสียงเรียบ คุณเห็นเด็กคนนี้ไหม ชายคนนั้นชะงัก สีหน้าหยุดยิ้มทันที นี่คือฉันเมื่อยี่สิบปีก่อนในวันที่ฉันเกือบไม่มีใครฟังเสียงของฉันเลย เขานิ่ง เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ เหมือนรู้ตัวว่ากำลังยืนอยู่ต่อหน้าคนที่เขาไม่มีวันข่มขู่ได้ ชลิตาหันมาหาเด็กหญิงพยาน เดินลงจากบัลลังก์ คุกเข่าลงข้างๆจับมือเล็กๆคู่นั้นไว้แน่น หนูไม่จำเป็นต้องกลัวอีกแล้ว วันนี้ศาลนี้จะเป็นเสียงของหนูเอง เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงร้องไห้ ทั้งห้องนิ่ง เจ้าหน้าที่ศาลน้ำตาคลอ แม้กระทั่งอัยการก็ต้องกลั้นใจ ผู้พิพากษากลับขึ้นบัลลังก์ หยิบค้อนไม้ขึ้น มองไปยังจำเลยอีกครั้ง จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอลงอาญา เสียงค้อนกระแทกลงบนแท่นไม้ดังก้อง ความเงียบหายไป แทนที่ด้วยเสียงปรบมือจากผู้ชมในห้องศาล ไม่ใช่เพราะความสะใจ แต่เพราะวันนี้ความยุติธรรมไม่ได้มาช้าเกินไป คืนนั้น ชลิตากลับถึงบ้าน เธอเปิดประตู วางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ หยิบสมุดเก่าที่เธอเก็บไว้ตลอดชีวิตขึ้นมา เปิดหน้าสุดท้าย มีลายมือใหม่เขียนไว้ด้วยหมึกสีจาง วันนี้แม่เห็นลูกแล้วแม่อยู่ในทุกคำตัดสินของลูก เธอยิ้ม น้ำตาไหลเงียบๆข้างนอกหน้าต่างมีเสียงหมาเห่าเบาๆเหมือนคำกระซิบแห่งความรักจากอีกโลกหนึ่ง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร เสียงของโชคเสียงของแม่และเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยกลัว ยังคงอยู่ และจะอยู่ ตลอดไป